ไอโฟ
พี่ผู้การจะลองไหม มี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 ของฝากให้ นี่ไง
อะไรนี่
อันนี้ไรเผลีย
อ๋อ
นี่เอาลองไปปลูก
นี่นี่นี่คือต้น
ต้นเดียวกัน ครับ
ต้นตอ
ครับ อันนี้ยิ่งยาว
ต้นตอป่า
อันนี้ยาวสวยเลยเนี่ย อันนี้ตอป่าเหมือนกัน
โอ้โห
อันนี้เป็น เอส โอ โฟร์
นี่เป็นต้นตอ
อ๋อไอ
ครับ
ป่านะ
โอโฟ
อันนี้เป็นต้นตอป่า
คะ
ตัวนี้เราก็ไม่ต้องออกเนาะไปเลย เอาไว้
ครับ
เอาไว้เป็นต้นตอ
อันนี้ อันนี้อยากอยากเอาไว้ก็ได้ หรือจะเด็ดทิ้งแล้วก็มารอเอาอยู่ข้างบนก็ได้
แล้วก็มา
ครับ ถ้าตัวนี้ตัวนี้มัน
แต่มีต้นหนึ่งที่เอาไป ตอป่ามันขึ้นผมปล่อยไว้เลย
ครับ
ผมก็จะเอาขึ้นมา
อ๋อ อย่างนั้นก็ได้ แล้วก็ไปตอนเอา
เออ เออไปตอนเราผมผมลองเลี้ยงดูเนี่ยนะ
ได้ได้ได้ครับ ครับครับ
ที่เอาไปมันเกิดขึ้นมาอันหนึ่งผมเลยเอาไว้เลย
ครับ
อืม
อันนี้ อันนี้เป็นตอป่าที่ที่เขาหวง แล้ว
อืม
ถ้าไม่ระบุว่าจะต้องเอาตอป่าโน่นนี่นั่นจะได้หนึ่งหกหนึ่งสาม
อ๋อ
นี่ไงตอป่าที่เป็นตอป่าไทย
อ่า ใช่
เนี่ยไอ้พวกเนี้ย อ๋อ ตัวเนี้ย ตัวนี้ตอป่าต่างประเทศ เห็นไหมใบมันจะแตกต่างกัน
อืม
ใบมันจะแตกต่างกันเห็นไหม
อืม
อันนี้ผมเสียบแล้วมันไม่ติดนี่ นี่มันเหมือนกับมันขึ้นราแล้วอะไรสักอย่าง
งั้นถ้าเราจะทำเองก็คือเราต้องมีต้นตอเป็น
มี
ใช่ครับก็ต้นตอ
ต้นตอป่าเนาะ
ต้นตอต้นตอแล้วก็
แบบนี้
ต้นตอป่ามาแล้วเราก็ไป
ไปตอนใช่ไหม ตอนตุ้มตอนตุ้มแล้วค่อยมาเสียบ
ให้ให้น้องๆเขาเขาหัดตอนแล้วเขาหัดเสียบ สั่งไว้เลยว่าเรียนรู้ตัวนี้ไว้เพราะว่าที่จะจะจะมาซื้อแบบนี้มันมันเปลืองแน่นี่
มันเปลือก อืม
อืม
ผมแนะนำเลยซื้อซื้อไม่เกินสองต้น แต่ละพันเนี่ยไม่เกินสองต้น ทำไมถึงทำไมถึงซื้อสองถ้าสมมติว่า ตายก็ยังมีสแปร์อีกตัวหนึ่งถ้าบอกให้ซื้อต้นเดียว
อ่าอ่าอ่า เผื่อมันตายมันก็ไปเลย
มันมันเกินไปมัน
อือฮึ
เออ
มันบีบรัดเกินไป แล้วทีนี้พอมันขึ้นมาสักสามสี่เดือนเห็นไหมสามสี่เดือนมันก็จะขึ้นค้างแบบนี้
อ่า
เราสามารถตัด
อันนี้ก็ตอป่าใช่ไหม
ไม่ใช่ครับตัวนี้เป็นต้นพันธุ์ที่
อ๋อต้นต้นต้น
อันนี้
ผมเสียบไว้
พันธุ์ที่
คือต้นที่เสียไปแล้ว
ใช่ครับ ผมผมเอาไว้สแปร์เวลาต้นไหนตาย ผมก็เอาพวกนี้ไปไปปลูก
อ๋อ
ไอ้อันนั้นเป็นสแปร์ของผม
เออเออเออ
แล้วทีนี้ ถ้าเกิดว่ามันมันโตขึ้นมา เราก็สามารถที่จะตัดเอามาเสียบ ไอ้ที่ตอนไว้เนี่ย
ใช่
น้องๆที่เขาคลุกคลีอยู่เนี่ยเขาจะรู้ มีกี่คนครับ คนสวน
ที่ไหน
คนสวนมีกี่คน
มีคนเดียวแต่ผมให้รดน้ำเฉยๆ ผมทำเอง
อ๋อทำเอง ถ้าพี่ผู้การทำเองมันยิ่งง่ายเพราะว่าได้คุยกับผมอยู่นี่ไง
ใช่ เพราะเพราะเพราะแกไม่เป็นไง
แล้วทีนี้ ครับ
อ่า
แล้วก็การตอนก็ตอนไม่ยากก็ตอนอย่างเงี้ย อย่าไปตอนกิ่งแก่ๆ มันออกออกรากยาก
อ่าอ่า
ให้ตอนกิ่งอ่อนกิ่งเขียวครับ
ที่มันที่มันเขียวเขียว
ให้กิ่งเขียวๆแล้วก็
อ่า อ่า
พอพอเด็ดใบนี้ออกแล้วก็ควั่นหน่อยนึง ไม่ต้องขูดนะครับเพราะว่ามันไม่มี
อืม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 
มันไม่มีแก่น มันไม่มีใจ มันไม่มีไส้
อ่าอ่า
มันจะหัก แค่แกะเปลือกออกมาแล้วก็ปล่อยให้ทิ้งสัก ให้มันแห้งสักครึ่งชั่วโมง ให้แผลมันแห้ง
แล้วก็หุ้ม
แล้วก็เอาเอาต้นมาหุ้ม
หุ้มหุ้มข้อมัน
ครับ ใช่ครับ
ผมดูอยู่ในนี่เออมันก็
ครับ
เอาเอาพลาสติก
ง่ายๆนี่
ง่ายๆสิบกว่าวันมันก็ออกละ
หุ้มเหรอคะ
เออ
สิบกว่าวันออกรากให้เห็น แต่ว่ากว่าที่จะตัดมามาทำได้ก็ประมาณสักยี่สิบวันยี่สิบห้าวัน
เออ สิบห้ายี่สิบ อ่า
แค่นี้ ง่ายๆเองแล้วทีนี้
ตอนนี้ผมตรงนี้ผมเลี้ยงอยู่สุรินทร์
ครับแล้วแล้วทีนี้เราก็ขยายไปแล้วก็เอาเอาต้นที่ผมบอกซื้ออย่างละสองต้นเนี่ยมาขยายได้เป็นสิบสิบต้น
ใช่ใช่
อ่ะแล้วแล้วเราตอนตรงนี้เนี่ยต้นหนึ่งเราตอนได้กี่อันล่ะคะ
ก็แล้วแต่ความยาว
เอาแล้วแต่ความยาว
ประมาณสี่ห้านี่เขาก็เอาอัน
อ๋อประมาณว่า
ยัง
หนึ่ง
ประมาณ
ยัง
เออนี่แล้วก็
ว่าเราเราคว้าน
ยังที่ผู้การบอกว่าจะเลี้ยงให้มันขึ้นสูงๆแล้วก็มันโรยลงมาอันนี้ได้เยอะ
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ให้ให้มันลงแล้วก็ลง
อ๋อวิธีการ
เออได้เยอะ
แต่ก็ต้องเสียเวลาอยู่หน่อย
คือ
ใช่
นึง
เราคว้านตรงนี้ใช่ไหมคะแล้ว
ใช่
ใช่ใช่ครับ
ก็ไว้ให้มันออกรากแล้วก็มาจุดนี้จุดนี้ไปเรื่อยๆอย่าง
ใช่ครับ
ไม่
ฮะฮะ
นี้เหรอคะ
ไม่ไม่ก็ห่างกันอย่างนี้
ใช่ใช่
อ๋อ
เออสัก
นะนี่นี่นี่ห่างกันอย่างนี้นี่
สักห่างกันสักศอกนึงอ่ะ
เออ
อืม
ไม่ห่าง
เออ
ห่างกันสักศอกนึงพอให้ได้มีจังหวะในการในการทำเห็นไหมนี่อันนี้เนี่ยรอยเสียบเห็นไหม
ใช่
อันนี้เนี่ยก็ประมาณนี้
อ๋อ
ถ้าถ้าตอนถี่เกินไปน้อยเกินไปตอมันจะสั้นแล้วมันก็จะไม่มีใบเพื่อมาเลี้ยงมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นะครับ ถ้ายาวเกินไปมันก็เปลืองไง
ใช่
มันเปลือง
เปลืองเวลาใช้มันก็ใช้ตั้งแต่ที่เราเสียบเสียนั่นเอง
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วทีนี้
อืม
ถ้าเกิดว่าไม่ไม่ทำขายไม่ทำขยายเนี่ยเอาไปปลูกแล้วก็เอาไปเสียบให้เป็นต้นจริงเห็นไหมเนี่ยก็ก็มันก็มีตัวอย่างที่เห็นครับเนี่ย เนี่ย เลี้ยงตอป่าไว้
อ่ะมาดูค่ะ
เลี้ยงตอป่าปลูกตอป่าไว้เฉยๆเนี่ยมันก็ไปมันอยากไปไหนมันก็ไปแล้วพอถึงวันหนึ่ง
อ่า
อ๋อแสดงว่าไอ้ต้นนี้ก็คือต้นตอป่าใช่ไหมคะ
วันใดวันหนึ่ง เนี่ยผมจะตัดตรงนี้แล้วก็เอาพันธุ์ดีมาเสียบเห็นไหม
เสียบยอดใช่ไหมนี่
ใช่ครับ คือคือแปลงเนี้ยจะปลูกตอป่าไว้ก่อน
อืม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 
ให้มันสวย ถ้าถ้าตามปกติเนี่ยก็คือจะต้องอต่อยอดไว้ก่อนใส่ถุงชำให้มันแตกค่อย
อ๋อ ใช่ใช่
อืม
มาปลูกแต่แต่แปลงนี้พิเศษก็คือ ปลูกตอป่าไว้แล้วทีนี้แทนที่จะ
เอามาลงเลยปลูกเลย
แทนที่จะตัดต่ำๆมันก็เสียเวลาไง
อืมอืมให้มันขึ้นไปเลย
เราเอาขึ้นให้มันขึ้นไวๆก็
ใช่ใช่ใช่
ตัดตรงตรงเอวเห็นไหม
อืม
เห็นไหมนี่
อ๋
เออ
นี่เห็นไหม
อ เราเห็น
ก็แสดงว่าใช้ใช้หลักการแบบนี้หมดเลยเกือบ
ข้อแตกต่าง
ใช่
หมด
เลยเนี่ยค่ะ
ใช่เกือบหมด
เกือบหมด
ไอ้ไอ้พวกนี้เป็นปลูกใหม่ก็
อันนี้เป็นต้นตอป่า
เออเออเออ
คือมันตายมันตายแล้วก็ปลูกใหม่
แล้วก็เอาต้น ที่เราต้องการมาเสียบ
แต่นี้ทีนี้ไอ้ไอ้น้ำเลี้ยงท่อน้ำเลี้ยงหรือว่าการขยายตัวเซลล์ของของพันธุ์ดีมันมันขยายไวกว่า
ขึ้นไป
อืมอืม
ตอป่า
มันก็เลยเป็นเป็น
มันก็เลยเป็นป้อมเป็นข้อแบบนี้
อืม
ใช่มันดูมันดูแตกต่างเลยใช่ไหมมันมันอ้วนต่างกัน
แต่มันก็ ใช่ครับ เคยถามอาจารย์เคยถามอาจารย์เคยถาม คนที่เขามีประสบการณ์สูงเขาบอกว่าไม่เป็นไรหรอกคือ คือท่อน้ำเลี้ยงมันก็ต่อกันเพียงแต่ว่าไอ้ตัวขยายตัวเนี้ย มันขยายช้ากว่า ไอ้ลำต้น
อืม
ทีนี้ สมมติเราอยากเปลี่ยนสายพันธุ์ เราก็ตัดนี่
ใช่
พอตัดนี่ไอ้ไอ้ตอป่าพวกตอป่านี่นี่ใบตอป่า
อ๋อมันก็จะแตกยอดออกมาเนาะ
มันก็จะแตกออกมา เราก็เสียบไป
เราก็เสียบต่ออีกเราก็เลี้ยงตัวนั้นไปเลยเออ
ใช่ครับ ใช่ครับไอ้ตัวนี้ก็ตัดไป
อืม
เออ
น่ะนี่ไงเขามีมีแตกออก
เนี่ยเหมือนอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เหมือนอย่างเงี้ย
อ๋อนี่ไง
ถ้าถ้าตัดถ้าตัดตรงนี้อันนี้ตอป่านะนี่อันนี้ใบตอป่าในห่วงสามแล้วมันก็จะขึ้น
ค่ะ
เนี่ยครับอย่างเงี้ยไอ้อย่างเงี้ยต่อไปเห็นไหม เนี่ยมันก็แอบออกมาเหมือนอย่างพี่ผู้การบอกอะที่ว่าเลี้ยงไว้แล้วมันออกมาใช่ไหม
ตอป่าใช่ใช่ใช่มีออกมาอย่างแบบนี้อยู่ค่ะ
นี่ไง ครับนี่ไง แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่า ไม่อยากเด็ดทิ้งอยากเลี้ยงไว้เอาตอนตอนออกก็ก็ปล่อยให้มันยาวกว่านี้หน่อย
อ๋อเราเลี้ยงไว้เอาไว้ตอนเนาะเออ
ใช่ครับใช่นี่ก็ก็อย่างนี้ไง
เออ
มันก็ออกมาไง
ใช่ใช่แบบนี้แหละแบบนี้แหละที่มันออก
ใช่ใช่ใช่
นี่ใช่ไหมนี่
มา ก็เลยทิ้งไว้เลย
ใช่ครับ
ว่าจะผูกเชือกโยงให้มันมา
เนี่ย
ใช่ครับ
ต้นตอป่ามันมันแตกออก
ทางอื่น
ใช่ครับแต่ว่าถ้า
มาอีก
อ่า
เกิดว่าไม่มีไม่มี
เราไม่ต้องตัดออกเราก็จะ
จุดประสงค์ที่อยากได้อยากไปตอนก็เด็ดทิ้งมันเปลือง
ใช่
ไว้ให้
ปุ๋ย
ใช่ใช่ใช่
มันยาวเลยค่ะเอาไว้ตอน
มันแล้วแต่บริบท
เออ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 
นะครับมันแล้ว
ไว้ตอนเพราะ
เข้าใจ
แต่บริบท
เราก็จะทำนั่นเอง
ครับประมาณนี้ประมาณนี้
เออแล้วเวลาเวลา
เราจะ ตอนเอง
เราปล่อยลูกมันไว้อะมันยังไม่ถึงกำหนดเนาะสี่ห้าเดือนมันออก
ครับ
รู้สึกว่า ไอ้ยอดที่จะออกไอ้ที่กิ่งอาร์มเราต่อไปเนี่ย
ครับ
รู้สึกว่ามันจะออกน้อย
ออกน้อยเพราะว่ามัน
มันเกี่ยวข้องกันไหมมัน
เพราะมันมาเลี้ยงลูก
มันมาเลี้ยงลูกครับ
เกี่ยวกันไหมคะ
ผมก็เลยเลยเลยเอาไว้ให้เหลือน้อยไงเอาไว้ดูเท่านั้นแหละ
ใช่ครับ ครับ ครับ
จริงๆแล้วมันออกสี่ห้าหกช่อแต่มันก็จะร่วงเองโดยอัตโนมัตินะ
ครับ ถ้าร่วงคือมันร้อนมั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 นร้อนอากาศร้อน
อ่ะ มันร่วงแต่ก็มีติดบ้าง
ครับ
แต่ก็รู้สึกว่าไอ้อาร์มที่จะต่อไปเนี่ยออกกิ่งเคนน้อย
อือฮึ
ผมก็เลยว่าอ้าวผมก็เลยมาตัดทางนี้ เอ่อตัดตัดบ้างเพราะมันไกลไง
ครับ
บางอันก็แค่นี้บางอันก็มานี่
ครับ
ผมก็เลยตัดหรืออ่าเอาลูกออก
เด็ด ครับ
เอาลูกออก
แล้วแล้วมันออกมาไหม ก็มีบ้างนิดหน่อยแต่มันก็ไม่สวย
ก็มีบ้างก็มีบ้าง มันไม่สวย
ครับ
ผมก็เลยว่าเอาเอาที่นี้แค่นี้ทีหนึ่ง
ขนาดขนาดมันอยู่ในมือผมเนี่ยเห็นไหมขนาดอยู่ในมือผมมันยังบอดเลยอันนี้มัน
นะ
มันบอดมันออกมาคือคือไอ้พวกนี้มันมันข่ม
นี่แหละ
ไอ้พวกพวกยอดยอดสวยๆยอด
นะ ใช่
ใหญ่ๆเนี่ยมันมันจะข่มไอ้พวกนี้ก็เด็ดออก
เมื่อวานมาก็เข้าโรงองุ่นแล้วก็เด็ด
ครับ
ตัดยอด เยอะเลยแล้วอย่างเงี้ยที่ที่เขาตามคลิปเขาว่ามามามาควันใช่ไหมควันแล้วเอาดอแมท
ครับ ใช่ ไม่ ไม่ไม่ไม่ใช่ควันครับแค่แค่กรีด
แค่แคะเหรอ
แค่กรีดให้มันเป็น
เกือบปีดเปิด
ครับ เนี่ยเนี่ยถ้าถ้าถ้าอย่างเงี้ยถ้าอย่างเงี้ยมันมันคือตามัน
เออ
แล้วก็ขั้นตรงเนี้ยประมาณเซนหนึ่ง
ให้ห่าง
กรีดตรงเนี้ย ให้ให้ท่อน้ำเลี้ยงมันโดนตัดพอโดนตัดความรู้สึกมันมันมันคิดว่ามันอยู่ปลายสุด
อ๋อ เออมันก็มันก็ออก
มันคิดว่ามันอยู่ปลายสุดพอปลายสุดแล้วมันก็ออกดอก
เออ
ธรรมชาติของพืชอะไรก็แล้วแต่มันจะส่งไปที่ปลายสุดก่อนแล้วมันจะสวย
อืม
แล้วมันจะสวยเนี่ยก็เหมือนกันเนี่ยมีกี่ตาเนี่ยมันไม่ออกมันมาออกปลาย
อืม
พอมันมาออกปลายแล้วแล้วปลายมันจะสวยใช่ไหมกิ่งกิ่งปลายจะสวยกว่ากิ่งที่สองใช่ไหม
เออ
ธรรมชาติแล้วทีนี้พอเรามากรีดตรงนี้
อืมกีตาทอมัน
มันมันคิดว่ามันอยู่ปลายสุดไงมันไม่ได้สนใจแล้วเพราะว่ามันโดนตัดแล้วมันก็ออกมา
อืม อืม
แต่ว่าก่อนนี้ก่อนที่จะออกเนี่ย
อืม
ก็ ต้องทาโดแม็กเพื่อที่จะกระตุ้นให้มันแตกด้วยแล้วก็
ต้นทาดอ
แล้วก็ฝั่งฝั่งทาง ฝั่งกิ่งอื่นๆเนี่ยก็ต้องเด็ดยอดไว้อย่างเงี้ย
เออ
เด็ดเด็ดไว้ นะครับเพื่อ
แล้วถ้าสมมติว่าเราเราเราพรุนเนี่ย อ่าเราพรุนสมมุติว่าเอาตรงนี้ใช่ไหมสมมติ
ครับ
อ่าแล้วมันออกมันก็จะออกตรงนี้ใช่ไหม
ครับใช่ครับ
อ่าแล้วมันออกลูกแล้วอันนี้มันก็จะไปอีกใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
ครั้งต่อไป เราก็ถอยออกกลับเข้ามาใช่ไหม
และแล้วแต่ตอนนี้ตอนนี้แล้วแต่สถานการณ์แล้วแต่หน้างานสมมุติตรงนี้เห็นไหมผมตัดตรงนี้
แล้วแต่ใช่ไหม อ๋อ
ผมตัดตรงนี้แล้วมันก็แตกออกมา
อ่าอ่า
แตกออกมา แล้วแล้วผมมาตัดอีกรอบนึง แล้วรอบต่อไปเนี่ยผมจะดูว่ากิ่งนี้มันพร้อมไหมกิ่งนี้มันพร้อมไหมถ้าพร้อมผมจะมาตัดตรงนี้
อ๋อมันมันก็จะมาออกตรงนี้เออ
มันก็จะไปเรื่อยๆแต่ถ้ามันไม่เหมาะมันไม่พร้อมผมก็จะมาตัดตรงนี้หรือตัดตรงนี้
มา reset เลย
ครับแล้วแต่ตรงนี้ต้องดูหน้างานครับต้องดูงาน
อ่าอ่าต้องดูดูหน้างาน
ทีนี้ถ้าใครปลูกที
เออ
ถ้าใครปลูกทีอย่างเงี้ยใกล้ๆเนี่ย
เออ
แค่แค่ครั้งเดียวสองครั้งมันก็ชนกันละ
ก็ไปกลับใหม่
ใช่ก็ต้องกลับ
อ๋อ
แต่ผมปลูกห่างๆไว้เพราะว่าอะไรเพราะว่าผมมีผมมีโครงการที่ว่าจะให้ให้มันหลายๆรอบให้มันยาวๆมาชนกัน
เออ
ค่อยมา reset ทีเดียว
อืม
นะครับไอ้ตรงนี้
อืม
มันขึ้นแล้วแต่คนจัดการวางแผนว่าว่าเราจะจัดการยังไงก่อนอื่นนะเราต้องมีในหัวแล้ว
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่ว่าปลูกมั่วปลูกมั่วแล้วก็นะครับ
ต้องคิดออกแล้วว่าจะเป็นยังไงไปยังไง
ใช่ครับ
ต้อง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 มีความรู้แหละ
ใช่ใช่ครับ
อ่า
นิดหน่อยถ้าถ้าตรงไหนไม่เข้าใจก็ก็ถาม
อ่า
ก็ก็ถามคนที่คนที่บางทีเขาไม่รู้กันไม่รู้เท่าเราก็มีแล้วแนะนำไปมั่วเราก็ต้องรู้ตัวเองว่าเอออันนี้อันนี้แนะนำไปมั่วแล้วนะ
ใช่ใช่ เออ
เอออย่างเงี้ยฮะ